เพราะนั้นมันถึงได้บ้าตามขันธ์กันเนี่ย มองมีทั้งขันธ์ห้าแล้วเนี่ยอะไรมันเข้าไป เชิดชูบูชาอยู่ตรงนั้นก็คือกิเลสความโลภความโกรธความหลงกิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลายพอเข้าไปอยู่ในขันธ์ของคนคนนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นสิ่งไม่ดีมนุษย์คนนั้นแหละมันจะทำแต่สิ่งที่ไม่ดี แต่ถ้า มนุษย์คนนั้นอ่ะมีศีลมีธรรม ศึกษาอาจศึกษาธรรมมีอาจมีธรรมพูดง่ายๆมีความดีมนุษย์คนนั้นขันธ์นั้นแหละมันจะสร้างแต่ความดีมันจะไม่มีโทษนี่การศึกษาธรรมเข้าใจเรื่องธรรมะเรื่องธรรมะมันเป็นเรื่องตัวเรานะมันไม่ใช่เรื่องพระสงฆ์องค์เจ้าตรงไหนพระสงฆ์องค์เจ้าถ้าไม่เรียนไม่เรียนรู้ธรรมะ มันก็ไม่รู้หรอกว่าธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะทั้งหลายคำสอนของพระองค์สอนไปทางไหนก็ไม่รู้เรื่อง อันนี้เป็นข่าวคึกโครมกันอยู่ทุกวันเนี่ยปัญหาของมนุษย์มันมันมาจากอะไรทำไมมันไม่มาจากหัวใจที่มันไร้ธรรมะพอไม่มีธรรมะมันก็ทำแต่สิ่งที่มันเป็นอธรรมขึ้นมาแล้วสิมันถึงเกิดปัญหากันทั่วล่าทุกวันเนี่ยปัญหาไม่ไม่จากอะไรหรอก ไม่รู้เรื่องของขันธ์ไม่พิจารณาขันธ์ไม่เข้าใจขันธ์กิเลสมาเลยขันธ์หัวใจเจ้าของให้อยู่กับความโลภโกรธหลงแสดงออกมาอะไรเนี่ยดูไม่ได้ฟังไม่ได้เลยเพราะอะไรมันไม่มีความดีไงไม่มีธรรมไงมันถึงเป็นอย่างเงี้ย